สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนหลังสวน ใกล้ๆกับแยกชิดลม คลิปนี้จะพามาดูงานรื้อนะครับรื้อสายสื่อสาร อันนี้ไม่ได้เป็นแบบจัดระเบียบสายสื่อสารนะครับ เป็นการรื้อสายสื่อสารทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะมีการนำเสาไฟฟ้าออกไปนะครับ เพื่อปรับภูมิทัศน์ บนถนนหลังสวนยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เขามีการรื้อสายสื่อสารกันอยู่นะครับ มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานหลายหน่วยงานเลย เข้ามารื้อย้ายสายสื่อสารออกไปนะครับ มีการตัดสายสื่อสาร ก่อนที่จะนำเสาไฟฟ้าออกไปจากบริเวณถนนหลังสวนทางเดินก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเขาจะมีการปรับปรุงพื้นทางเท้าด้วย ตอนนี้ก็เป็นใช้งานชั่วคราวไปก่อนนะครับ ก็มีการเสียหายมาจากการทำท่อร้อยสาย ก็เดินมาได้สักหน่อยนะครับ ก็เห็นร่องรอยการตัดสายสื่อสารนะครับ อันนี้ห้อยมาเลยนะ ผู้ที่เดินทางบนทางเท้าบริเวณถนนหลังสวนนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับความสะดวกนะครับ เพราะว่าบางครั้งก็มีสายไฟสายสื่อสารกองกองเต็มไปหมด ยังไงแล้วเดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเคลียร์สายสื่อสารออกทั้งหมด นี่นะครับ ห้อยลงมานะ กองอยู่ที่พื้นก็มีถนนหลังสวนนะครับ ก็มีความยาวประมาณ สองกิโลเมตร ตอนนี้ก็มีการเตรียมที่จะนำสายสื่อสารนะครับ แล้วก็รื้อเสาไฟฟ้าออกจากพื้นที่ โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน สำนักการโยธากรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ก็มีการปรับแผนการติดตั้งสายไฟฟ้าโดยนำงานสายไฟฟ้าแรงต่ำมาดำเนินการก่อนในปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้นะครับกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการปรับปรุงทางเท้าและก็เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนำสายสื่อสารลงใต้ดินไปพร้อมกันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนแปดสายได้แก่ หนึ่ง ถนนหลังสวนตั้งแต่ช่วงเพลินจิตไปถึงถนนสารสิน สอง ถนนสารสินนะครับ ช่วงราชดำริไปถึงถนนวิทยุ สาม จากถนนวิทยุถนนพระรามที่สี่นะครับถึงถนนเพลินจิตแล้วก็สี่ถนนพระรามที่สี่หัวลำโพงไปถึงแยกคลองเตย ห้า ถนนพระรามที่สี่บริเวณแยกคลองเตยถึงถนนสุขุมวิท หก ถนนรัชดาพระรามที่สี่นะครับถึงถนนสุขุมวิทแล้วก็เจ็ดถนนรัชดา จากสุขุมวิทนะครับถึงถนนเพชรบุรี แปด จากถนนอังรีดูนังนะครับเริ่มจากถนนพระรามที่หนึ่งไปจนถึงถนนพระรามที่สี่ ระยะทางรวม สามสิบห้าจุดสองศูนย์ กิโลเมตร โดยโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินนี้ก็จะช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์และลดปัจจัยที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุต่อประชาชนอีกด้วย ก็จะเริ่มดำเนินการนะครับในแปดเส้นทางก็จะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปต่อเนื่องถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถนนที่กล่าวมานะครับก็จะมีความสวยงามขึ้น สายสื่อสารจำนวนมากนะครับที่อยู่สองข้างทางที่เราเห็นตามถนนนะ บางทีเขาลื้อออกไป ก็สงสัยนะว่าเอ๊ะเขาจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับจะเอาไปทำอะไรบ้างนะ ทิ้งลงมาเนี่ยเต็มไปหมดนะครับหรือว่าเอาไปขาย ที่สายพวกนี้เก็บไปไหนหรือว่าไปทิ้งหรือว่าทำลาย
เอาไปทิ้งที่ ที โอ ที ครับของไฟฟ้า
เอาไปทิ้ง ที โอ ที
ครับผมเขามีเขามีที่นี่นะครับ
อ๋อ กำจัด
ครับใช่ครับ
แต่คือว่ากำจัดมันออกเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเขาก็มีบทเขาจะแยก
อ๋อ เขา
พลาสติกแยกปีเนียมออกครับ มันมีในสายครับ
เขาไปขายอะไรไหม
ก็น่าจะไม่เราเราไม่รู้ของเขาครับ
อ๋อแต่ไป ที โอ ที
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ ที่ผ่านมานะครับกรุงเทพมหานครได้มีรูปแบบการจัดระเบียบสายสื่อสาร ก่อนที่จะนำลงใต้ดินนะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะโดยแบบที่หนึ่งนะครับ ตัดสายที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าสายไม่ได้ใช้สายเก่าสายเถื่อน ออกไปนะครับแล้วก็เหลือเฉพาะสายที่ใช้งานแล้วก็มามัดรวมกันนะครับสอง ตัดออกทั้งหมดเลย ก็คือไม่ให้เหลือเลยครับสายสื่อสาร บนถนนหลังสวนนะครับที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็จะเป็นแบบตัดออกทั้งหมด เนื่องมาจากว่าได้มีการนำสายสื่อสารนะครับลงดินไปแล้วนะ ก็จึงทำให้ไม่กระทบกับผู้ที่ใช้งานเกี่ยวกับเคเบิลหรือว่าอินเทอร์เน็ตบริเวณละแวกนี้นะครับ เพราะว่านำลงดินไปหมดแล้วที่เห็นกำลังตัดอยู่กองกองอยู่นี้ก็คือไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็สามารถจะตัดได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับบนถนนหลังสวนนะครับกับถนนสารสินนะ ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็แจ้งว่าจะเร่งให้เสร็จทันในช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับคือสิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สายสื่อสารนะครับก็จะเอาลงออกทั้งหมด หลังจากนั้น ก็จะนำเสาไฟฟ้านะครับออกจากพื้นที่คราวนี้ตรงนี้ก็จะไม่มีเสาไฟไม่มีสายสื่อสารแล้วก็ไม่มีสายไฟฟ้ารบกวนสายตากับท่านที่ขับรถหรือว่าเดินไปมาอีกต่อไป ก็อาจจะเกะกะบ้างนะครับสำหรับท่านที่ใช้ทางเท้านะ เพราะว่าเขานำลงมาจากบนเสาไฟฟ้านะครับ สายสื่อสารถนนหลังสวนเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับย่านธุรกิจด้วย ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นการรื้อแล้วก็ตัดสายทิ้งออกทั้งหมดเลย ตอนนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มีการรื้อตัดสายสื่อสารออกทั้งสองฝั่งนะครับของถนนหลังสวน สายสื่อสารที่อยู่บนเสาไฟฟ้านะครับนอกจากจะรกสายตาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะมีอุบัติเหตุในเรื่องของ ไฟช็อตนะไฟไหม้ด้วย มีหลายที่นะครับ ที่ มีสายสื่อสารเยอะๆนะบางทีมัดรวมกันพลุงพลังเต็มไปหมดเลยวันดีคืนดีนะครับก็เกิดไฟไหม้ขึ้นมา ก็มีความเสียหายนะครับมากมายเลย อีกทั้งคนเดินไปเดินมาก็ไม่มีความรู้สึกที่จะปลอดภัยนะ เกิดมีสายไฟนะครับ ร่วงลงมาจะเป็นอันตรายกับผู้ใช้ทางเท้าด้วย ผมเห็นมีเจ้าหน้าที่นะครับเยอะมากๆเลยนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็ทำการรื้อตัดสายสื่อสาร นะครับด้านบนนี่เยอะมากเลยนะปกติเนี่ยตอนนี้เท่าที่มองนะครับบางลงไปเยอะเลยนะ บางลงไปเรียกว่า หายหมดเลยนะครับสายสื่อสาร จะเหลือแต่สายไฟฟ้า ต่อไปก็ไม่ยากแล้วเพราะว่าทางการไฟฟ้าเขามีงบประมาณนะครับที่จะนำลงดินอยู่แล้ว ก็จะมีปัญหาตรงเอกชนนี่แหละ บางเจ้านะครับก็อาจจะมีรายได้ดีนะ มีแพ็กเกจนะครับมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน มา เป็นรายเดือนนะ บางเจ้าก็อาจจะเป็นเจ้าเล็กๆนะครับเงินทุนก็ไม่มากนะ การจะนำสายสื่อสารลงใต้ดินก็มีค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างสูงนะ บางครั้งก็คิดหนักนะครับบางทีสู้ไม่ไหวไง ตรงนี้มีหลายหน่วยงานนะครับมีภาคเอกชนที่ได้รับสัมปทานหลายเจ้า ก็จึงทำให้การนำสายสื่อสารลงใต้ดินเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ บริเวณหลังสวนนะครับก็จะมีตึกสูงนะมี บ้านพักนะครับโรงแรมต่างๆมากมายเลย ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะนำสายสื่อสารแล้วก็สายไฟฟ้าลงใต้ดินเพื่อปรับภูมิทัศน์นะครับตรงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ผมก็ได้พูดคุยนะครับ กับเจ้าหน้าที่ที่เขามาทำการรื้อตัดสายสื่อสารก็บอกว่าก็จะทำอยู่วันสองวันนะครับก็หมดแล้ว เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็ต้องการเร่งให้เร็วนะ เพื่อไม่เป็นการ รบกวนทางเดินของผู้ใช้ทางเท้า นำลงมานะครับ เยอะจริงๆนะเยอะมากๆเลยนะครับ ตลอดเส้นทางที่ผมเดินมาเนี่ยมีตลอดนะครับเจ้าหน้าที่ รื้อตัดสายสื่อสาร ฝั่งตรงข้ามผมนะครับยังเห็นเยอะอยู่นะนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกนี้นะครับหลังจากผมมาถ่ายคลิปก็คงหมดไปแล้วล่ะ ไม่มีให้เห็นกวนใจนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะครับจะเห็นว่าโล่งแล้ว นั่นคือเขานำสายสื่อสารออกไปแล้ว ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับบนถนนหลังสวน การรื้อสายสื่อสารออกบนถนนหลังสวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเตรียมนำเสาไฟฟ้าออกแล้วก็เปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศนะครับเป็นสายไฟฟ้าแบบใต้ดินทั้งหมดต่อไปถนนหลังสวนก็จะเป็นถนนสวยอีกเส้นหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ